โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้รับบทก็คือตามมามีสวนไปนะครับผมต้องว่ายน้ำ
ใช่ไหมใช่ไหม
ดำน้ำ
นี่ครับการว่ายน้ำที่ถูกวิธี
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ดูครับ อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
พร้อม
นั่นจะเลยเลยวะนะคุยความพี่ล่ะ
ไอ้พวก
ดูชุดครับ
นักมายากลอ่ะมันไม่ปลอมอยู่
ไป
จะได้จะได้
นี่ เราจะไป
นิ้วปลอกปลอก
มันไม่จริงมาก
ดักตรง
นิ้วปลอกผมไม่ตาลูกเลย
มันมีมันมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนมันน้ำน้ำมันลึกอยู่นะตรงนั้นอ่ะ
นิ้วปลอมใช่ไหม ว่าอะไรนิ้วปลอม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม
รายมาก
โอเค
กับดักชนิดนี้
อันนี้คือถ้าผมพลาดก็เจ็บเหมือนกันนะครับทุกคน
ไหนขอดูซิเหยื่ออยู่ไหน
เหยื่อนี่ครับ
<laughs> แล้วก็เราก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่ก็คือตรงนี้
โอ้ ดูดูดูเห็นไหมมันมีปลานะครับทุกคนตรงนั้นนะคือปลาแบบมันจะแบบกลับด้านแล้วก็มีสว่างบางทีบางทีนะครับผม
อ๋อบางครั้ง
นี่นี่นี่
บางครั้งมันจะมีนะครับผม ตรงนี้มันจะลึกหน่อย อ่าต้องต้องเข้าไปลึกหน่อยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ลงน้ำกันครับผมไปจะมาดู โอ้ โอ้
ต้อง
โอ้ หนาวจัด หนาวมาก โอ้ เดี๋ยวผมขอแก้ตัวลงก่อนนะ
อ่า
ให้ร่างกายบรรลุสภาพ โอ้หนาวจริง <laughs> หนาวมาก
ไป
แป๊บนึง โอ้ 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 หนาว โอเคครับ
ไป เป็นไงไหน หนาวไหม
หนาวหนาวจัดดู หนาวมากครับผม
บอกเลยว่าหนาวมากๆครับผมเมื่อเช้าไม่ได้ล้างหน้าก็เลยมาล้างที่นี่เลย
หนาว แต่หนาวแบบดิจิตอล หนาวจัดเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปหาดักที่ใหม่กันต่อไหมครับ
จุดที่สอง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราวันนี้
มัน มีการมีกับดักกี่อันนะ
เยอะเยอะอยู่ครับผมใช่ครับ
มี เยอะอยู่ใช่ไหม
ไปเราไปดักกันต่อครับผม
นะ
let's go แล้วก็ใช่แล้วโดนเสีย
โอเค เดี๋ยวผมจะช่วย <coughs> ไม่ไม่สวยให้ผมช่วยนะครับผม
นี่โอเค
ช่วยดักปลาอ่า
โอเค มาเดี๋ยวผมก็จะไปหาดักครับผมตอนนี้ในกระเป๋าก็มีกับดักอยู่เหมือนกันครับผมไปเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปดักครับผม แยกย้ายกันไปเจอตัว
ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดักข้างล่างกันนะครับผมตอนนี้นะครับผม ผมก็ได้ลงมา ไกลมาก เดี๋ยวผมจะมาดักตรงนี้ซะ ที่หนึ่งนะครับผม จะดักตรงไหนดีครับ ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้มันดูเหมือนมันจะลึกนะครับผมแต่อันนี้มันจะเป็นแบบ มันจะกว้างกว่ามันจะกว้างกว่าตรงนี้ <coughs> ตัดสินใจไม่ถูกนะ เอ๊ะตรงนี้ดีกว่า เหลือตรงนู้นดู เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะลึกนะครับผม ลึก โอเค เดี๋ยวผมจะลองลองดักตรงนี้นะครับผม ดักตรงนี้ ใส่เหยื่อ ขอใส่เหยื่อก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า รอดูกัน ตรงนี้มันก็ ลึกเหมือนกันนะน้ำเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็คือผมมาคนเดียวนะมาคนเดียวครับผมไม่มีใครตามมาเลยครับผม ธรรมชาติล้วนๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันก็ลึกอยู่นะ ค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะ โอ้โห ผมไม่มีแว่นนะครับผมผมจะลงแล้วนะ
ဒီနေ့ကားတဲ့နော်
那个 U A 哈我们过来看的。
ตอนนี้นี่แฟนทั้งสอนทำกับข้าวให้เรานะครับผม
啊，你
จัน
来了，啊，我录了
จันจันจีลานะครับผม แล้วก็ถ้าเราได้ปลาเนี่ย
啊我
เราจะได้กินปลาด้วยนะครับผม
别这样嘛，他那个干
ตอนนี้ก็คือมีมาม่าอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะมาม่า
แล้ว
你们练一两
กับปลากระป๋องค่ะ
ปลากระป๋อง
一个点子，
ปลากระป๋อง
<laughs> ปลากระป๋องนี่ไปซื้อเมื่อคืนนะ
你那一不啦？啊？
<laughs> อันนี้ก็คือกำลังเตรียมนะครับผม
对吧？
เตรียม
你个对呀吧？
ต้องใช้โกโปรสองตัวหน่อย
啊，
ใช่ใช่
对呀吧？
อ๋อ
啊，
ต่อจ้า
别了鬼了，
เล็ด
อันนี้ต้องใช้โกโปรสองตัว
那边不发。
อันนี้อันนี้ผมจะเอาลงไปด้วยนะครับผม แล้วก็ผมก็จะถ่าย
เจ้าเหรอเล่นมา
ของผมตัวหนึ่ง แล้วก็ของมันมีส่วนตัวหนึ่งนะครับผม
ว่าว่าเยอะแต่ปูเยอะ
ปูเป็นเละ
路边啊，我话一呢是，
อ๋อเละโอ้แล้วนี่ล่ะอ่ะเละ
那不话一呢？
ในในเลเวลวะ
เท่าหรือเปล่า
你这一点来来吃饭那我的吧？
นี่
เนี่ยเนี่ย
那我一点吃饭的，
ในเกมในเกมห้าเนี่ยนะฮามาเนี่ยเลยไปแหละ
你别吃了，别吃了个，
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวโอ้บ่าโอ้บ่าเจ
พี่เป็นอะไรที่กาดู
啊不吧，
แล้วเอาบ้านมา
没有那个要吧。
โอเคตอนนี้นะครับผม ไม่เป็นสวนจะไปดูกับดัก
ใช่เรา
ที่ไปดักปลาไว้นะครับผม
ใช่ครับคืออันนี้คือเราแบบ ไม่รู้เลยนะครับผมว่าแบบ คือเอาง่ายว่าคืออันนี้คือเราได้ทำการดักปลาครั้งแรกด้วย กับดักอะไรอย่างนี้นะซึ่งแบบไม่รู้ว่าปลาจะได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆมีปลาอยู่แล้วครับผม
มี ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผมแต่ว่าผมขอไม่ลงแล้วนะครับผมหนาวแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ไม่มีสวน ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไม่มีสวนจะได้หรือเปล่า มันจะโดนไหมนะครับผม ผมดักไว้ตรงนี้นะครับผมผมดักไว้ตรงนี้ โดนไหม โดนไหม ไม่โดนเหรอ โอ้ย
ว่าลึกอยู่นะ
ลึกเหรอ
หายเลย ผมรู้อ่ะ คือแบบว่าเราผมรู้อ่ะ เดี๋ยวเราทำงานกันวะ
ไม่โดนนะครับ <laughs> ไม่โดนนะฮะเฮ้ยอาชามาเมื่อกี้ อาหารมันหายเหยื่อมันหาย
โอเคทุกคน ไม่โดนนะผม
ไม่โดนแต่ว่าเหยื่อมันหายนะครับ
ไม่โดนแบบสาวสาวว่าโอเคเก็บเยอะนะครับ
ได้ไหม
ได้ไหมลูกพี่ ไม่ได้
เอา
ไม่ได้แต่ว่าเหยื่อ
เหยื่อ
อย่าหมด
เหยื่อบดแล้วก็ มันเด้งนะครับผม
มันน่าจะเป็นตัวเล็ก
เดี๋ยวผมจะกลับไปรอที่นู่นนะครับผมมันหนาวแล้ว มันหนาวแล้ว เดี๋ยวเราจะดูกันว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวจะกลับไปรอแถวที่เพื่อนๆเขานั่ง พิงไฟกันนะครับได้กี่ตัวครับ ได้กี่ตัว
นี่
ไหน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 
ไม่อยากจะโชว์
ไม่จะโชว์ดูดิ โอ้โห
ตัวใหญ่สองตัวเลยครับผมเห็นไหมครับผม
แล้วแล้วแล้วก็ตัวเล็กตัวเมื่อกี้
ตัวเล็กนี่ครับอยู่ในกระเป๋าครับ
อ๋อตัวใหญ่สองตัวอ๋อ
แซ่บนี่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อได้สามตัว
ใช่ใช่สามตัวหลักๆก็เจ๋งเนาะ
โอ้โห เก่งเก่งเก่ง
ก็สามารถทำอาหารกินได้เลย
ได้ โอ้ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย
ใหญ่ไหมคุณจอซา
โอ้โห very good
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ
โอเคเดี๋ยวไปทำอาหารกินไหม โอเค
หาหายังไง
ไป
ทอดเหรอ
ใช่ใช่
หัวขาดหมดแล้วเนี่ยขี้แตกหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่าหัวหน้า
เออสิงห์ป่ะ อย่าได้มาโอเค ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับผม สรุปคือมันไม่สวนได้ปลาสามตัว ตัวใหญ่สองตัวแล้วก็ตัวเล็กหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็แถมอีกตัวหนึ่งอยู่ในเปนะครับ โอเค เราจะกลับบ้านกันนะครับผม อยู่แม่สอดอยู่แม่สอดนี่ไม่ได้ กลับมาไม่ได้นอนบ้านเลยอ่ะโอ้โหต้องมานอนในป่า สาวๆที่ไหนเนี่ยในป่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับผม